สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ตุ๊กพามาเที่ยวงานกาชาดอำเภอบางบัวทองนะคะ ที่สถานีรถไฟฟ้าคลองบางไผ่นี่เราอยู่ตรงทางเข้างานเลย งานจะมีตั้งแต่วันที่ เก้า ถึงวันที่ สิบแปด พฤษภาคมนะ มาเที่ยวงานกันได้เลยนะคะไปะเดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศของงานไปกันเลยค่ะ อันนี้ตรงทางเข้านะคะ ตรงนี้จะเป็นทางเข้าตรงเต็นท์เลย คนเยอะมาก ตอนนี้เป็นเวลาสามทุ่มครึ่ง งานวันแรกเลย เก้า พฤษภาคมนะคะ ป่าคนอย่างเยอะ เดี๋ยวพาไปดูว่าในงานมีอะไรบ้าง ฝั่งขวามือที่เห็นนี่จะเป็นตรงโซนของกินนะ อันนี้เป็นไข่ปลาทอดทะเลน้อยของเด็ดจังหวัดพัทลุง ชุดละห้าสิบบาท นี่เป็นเมนูยอดฮิตเลยนะ ไข่ปลาทอดของทะเลน้อยพัทลุงนะคะ ไปไปต่อนะ เดี๋ยวเราพาไปดูแบบว่ายังไม่ชิมนะ เพราะว่าเราจะพาไปดูกันก่อน อันนี้จะเป็นอีหวานหมึกย่าง นี่ อันนี้จะเป็นไข่ปิ้งทรงเครื่อง ไปกันยาวๆเลยนะคะ อันนี้จะเป็น หมูย่าง น้ำจิ้มแจ่ว ข้าวคลุกกะปิ ลูกชิ้นปิ้ง ลูกชิ้นปลาระเบิด ผัดไทยยี่สิบ โรตีสายไหม ปลากันต่อ คนเยอะคนเยอะ นี่สามทุ่มครึ่งแล้วนะ วันนี้เขามีคอนเสิร์ต ตั๊กแตนชลดา อันนี้จะเป็นบ้านขนมเบื้องบายแม่เอ๋ โอ้ อันจิ๋วจิ๋วอันจิ๋วจิ๋วนี่ไปดูกันต่อเลยไหม อ่า อันนี้จะเป็น บ้าบิ่นมะพร้าวน้ำหอมนะคะ สามใบเผากะเพราแซ่บ ยำแซ่บซีด ยำ สารพัดเลยมีกุ้งแช่น้ำปลา มีหอยนางรม อันนี้จะเป็น เคบับไก่ ลูกชิ้น แล้วก็ทะเลซีฟู้ด ยำกุ้งสด ปลาหมึกลวก น้ำจิ้มซีฟู้ด กุ้งเผา แมลงทอด ร้านยำ โอ้ ส้มตำยำแซ่บ
งานกาชาดนะวันนี้ของกินเยอะแยะ
มาล่า พิซซ่า ไปเราจะเดินไปยาวๆนะ อันนี้หมี่แซ่บไก่กรอบ อันนี้จะเป็นซี่โครงหมูบาร์บีคิว แล้วก็ขาหมูเยอรมันขาละสองร้อยเก้าสิบ หางหมูทอดร้อยยี่สิบ หมูกรอบขีดละเจ็ดสิบ อันนี้จะเป็น ขนมลาป้าพร้อม นี่ กำลังทำ แหนมเนือง ลูกชิ้นปั้นสด โน่นกำลังทำเลย ไม้ละสิบบาทขีดละยี่สิบ กุ้งอบวุ้นเส้นยี่สิบห้าบาท หมูเต้หมดแล้ว หมู <laughs> เต้หมดแล้ว ค่ะ ไมโล ชาเย็นอ๋อธนาชาใต้ กุ้งแช่น้ำปลา กุ้งดองน้ำปลากวน แซลมอน ยำหอยนางรม แมลงทอด กะเพราปากห้อย สารพัดกะเพราเลย ห่อหมกทะเลย่างตะเปียก น้ำส้มคั้นเฉาก๊วยเต็งหนึ่ง อ่าไปต่อไปต่อ คนเยอะนะคึกคักมากเลยนะ อันนี้เป็น ร้านผัดเส้นนะคะพวกผัดซีอิ๊วผัดไทยผัดขี้เมาผัดหมี่ซั่วผัดมาม่า น้ำแตงโมน้ำมะพร้าวปั่นสตรอเบอรี่โยเกิร์ต อันนี้จะเป็นขาหมูทอดนครปฐม หางหมูทอด บ๊วยปั่นโค้ก ชาใต้ ทอดมัน สารพัดทอดมันเลย อันนี้จะเป็น หมูทอดนมสดโหหอมมากเลยน่าทานมากๆดูดูความฉ่ำดูความฉ่ำ น่าทาน มีทั้งสามชั้นทอดกระดูกอ่อนทอดนมสดแล้วก็หมูแดดเดียวทอด มีสามอย่าง แหนมปลากายทอดค่ะโอ้ที่นี่ก็มี ที่นี่ขายสองชิ้นห้าสิบแล้วก็มีไส้กรอกทอด ของเจ้าเอง น่าทานมาก อ่ะ อันนี้เป็นฟาร์มปูนา โอ้ยโทษ ไก่ทอดหาดใหญ่ นี่ไก่ทอด อันนี้ข้าวโพด แล้วก็อันนี้เป็น ข้าวกุ้งแกะ ข้าวกุ้งแกะนะคะเจ็ดสิบเก้าบาท โค้ก อ่าโซนนี้เป็นของกินหมดเลยนะ โอ้อันนี้เป็นหอยทอดมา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 ดูหอยทอดน่าทานมากเลยอ่ะ หอยทอดเมืองสมุทรสามสิบบาทนะคะ โหน่าทานมาก ใครอยากทานมาเลยนะ นี่